คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการเอาจริงของ ห้า จักรพรรดิในเรื่องวันพีชศึกการปะทะกันระหว่าง สาม คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโจรสลัดในยุคสมัยนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นโหมดการเอาจริงนะครับของ ห้า จักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะครับแต่แน่นอนแล้วว่าก็คงจะมีการพูดเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้ง สาม คนนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงขี้เมาไคโดของเรานะครับหรือว่าเจบิ๊กมัมมากผัวมากลูกนะครับที่ทำการต่อกรกับโจรสลัดหน้าใหม่ไฟแรงสูงนะครับที่มีเส้นสายดีเสเหลือเกินไม่ว่าจะมีปู่นะครับเป็นถึงวีรบุรุษของกองทัพเรือมีพ่อเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับแล้วก็มีผู้มีพระคุณนะครับที่เป็นแบ็คอยู่ด้านหลังอีกอย่างผมแดงแชงคูนนะครับอย่างทางด้านมังกี้ดีลูฟี่ของเรานั่นเองจึงทำให้ศึกในครั้งนี้นะครับหากไม่เอาโหมดจริงนะครับในการต่อกรกันแล้วแล้วก็ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแต่เมื่อศึกการต่อสู้กันครั้งนี้นะครับเริ่มจะผ่านไปดูเหมือนว่านะครับการเอาจริงกันระหว่างบิ๊กมัมกับไคโดที่ต่อกรกับลูฟี่นั้นทางด้านทั้งสองคนยังไม่เอาจริงนะครับแต่พอวันพีซตอนล่าสุดนะครับที่มีการเปิดเผยออกมาเราได้เห็นโหมดเอาจริงแล้วแหละครับของทางด้านไคโดกับบิ๊กมัมนะครับที่เริ่มจะต่อกรจริงๆกับคนอย่างลูฟี่เสียทีแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนคุณจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มแบบสุดๆเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปอ่ะทุกคนถือว่ากดกันแล้วนะและเรานะครับไปรับชมกันต่อเลยก็สำหรับใครที่ติดตามนะครับคลิปก่อนหน้านี้มาจะทราบแหละครับว่าผมนั้นได้ทำการพูดไปว่าทางด้านจักรพรรดิของเรื่องอย่างไม่ว่าไคโดเอยหรือทางด้านบิ๊กมัมนั้นนะครับที่ทำการต่อกรกับเหล่านะครับโจรสลัดหน้าใหม่ในตอนนี้ทั้งสองคนยังไม่ได้อยู่ในโหมดที่เอาจริงเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เอยหรือการที่เขานั้นเลือกหรือตัดสินใจที่จะไม่หลบการต่อสู้เลยนะครับของเหล่าบรรดารุ่นใหม่ในการโจมตีเข้ามาเพื่อทำการเช็คแหละครับว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีความสามารถมากเพียงพอหรือมีอะไรนะครับที่สามารถดึงดูดนะครับให้คนอย่างบิ๊กมัมกับไคโดนั้นจะต้องสนใจในการต่อสู้ครั้งนี้หรือไม่ซึ่งดูเหมือนว่านะครับพอศึกเริ่มไปแล้วนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ทางด้านไคโดกับบิ๊กมัมนะครับเริ่มจะมีความสนใจนะครับในการต่อกรนะครับกับโจรสลัดรุ่นใหม่เหล่านี้นะครับที่มีความสนใจเนี่ยที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นแบบทวีคูณเลยจึงทำให้เกิดโหมดการเอาจริงขึ้นนะครับของคนระดับจักรพรรดินะครับอย่างก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าจักรพรรดิคนที่ห้าอย่างทางด้านลูฟี่ของเราก็ใช้โหมดการเอาจริงของเขานะครับก็คือมีอะไรก็ใส่หมดเลยกระหน่ำซัมเมอร์เซลหลังจากที่พี่แกนั้นเป็นเด็กร้อนวิชานะครับเพิ่งได้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงมาแต่การฝึกฝนนะครับจากปู่เฮียวโกโร่แห่งบุปผาพี่แกนั้นนะครับก็ทำการกระหน่ำซัมเมอร์เซลต่อยแล้วต่อยอีกนะครับใส่ไคโดซึ่งตอนแรกนะครับก่อนเกิดศึกนี้พวกเราก็รู้สึกกังวลอยู่แหละครับว่าเฮ้ยลูฟี่มันจะต่อกรกับไคโดได้หรือเปล่านะแต่เมื่อนะครับมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็นะครับจะเห็นว่าทางด้านลูฟี่ของเราสามารถนะครับต่อกรกับไคโดได้แบบโคตรจะดีงามเลยไคโดนั้นนะครับถูกกระหน่ำต่อยถูกกระหน่ำทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจนลงไปนอนแต่ตุยนะครับจากการโจมตีครั้งนี้นะครับของทางด้านลูฟี่ของเรานั่นเองแต่ว่านะครับทางด้านลูฟี่ของเรานั้นก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยประมาณตัวเองสักเท่าไหร่นะครับเมื่อทำการกระหน่ำซัมเมอร์เซลทำการต่อยแล้วต่อยอีกนะครับใส่ทางด้านไคโด พี่แกนั้นก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับที่จะสามารถจัดการกับไคโดต่อได้ก็ต้องพักเป็นเวลา สิบ นาที ซึ่งหลังจากนี้เราจะเห็นโหมดเอาจริงของไคโดแล้วสำหรับร่างไฮบริดของไคโดนะครับซึ่งร่างไฮบริดนี้ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่าร่างไฮบริดของไคโดเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นด้วยเช่นกัน แต่หากย้อนกลับไปนะครับสำหรับผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนเมื่อมีร่างไฮบริดแล้วแล้วก็จะเป็นร่างนะครับที่มันทรงพลังสุดๆเลยเพราะร่างไฮบริดนี้นะครับมันเหมือนเป็นการเพิ่มพูนความสามารถไปนะครับแบบทวีคูณเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความถึกของตัวเองนะครับที่มันถึกแบบสุดๆ และพละกำลังความเร็วนะครับทางด้านการโจมตี จึงทำให้ก่อนหน้านี้ขนาดลูฟี่ของเรานะครับเจอร่างปกติของไคโดนะครับในการโจมตีมาพี่แกนั้นยังเกือบหลบไม่ได้เลยนะครับถึงขนาดหลบได้นะครับก็ยังมีบาดเจ็บเล็กน้อย ก็คิดดูแล้วกันว่าความเร็วของไคโดในร่างปกตินั้นมันเร็วแค่ไหน เมื่อเป็นร่างไฮบริดแล้วแล้วก็นะครับยิ่งเพิ่มพูนทวีความรุนแรงนะครับแล้วก็ความรวดเร็วของพี่แกเพิ่มขึ้นไปอีก และทุกคนก็ต้องอย่าลืมนะครับว่านี่ขนาดเป็นเพียงแค่นะครับพลังผลปีศาจของไคโดเท่านั้นพวกลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็เกือบจะไม่ไหวแล้วไหนจะเป็นเรื่องฮาคิเกราะฮาคิสังเกต แล้วก็ฮาคิราชันนะครับที่มีเพียบพร้อมสุดๆเลยของทางด้านไคโด ถึงแม้ปัจจุบันนี้จะยังไม่มีการเปิดเผยว่าทางด้านไคโดนั้นสามารถใช้ฮาคิรูปแบบไหนขั้นสูงได้นะครับแต่เชื่อได้เลยแหละครับว่าระดับคนเป็นสี่จักรพรรดิแล้วล่ะก็นะครับพวกเขานั้นก็ควรจะใช้ฮาคิขั้นสูงได้ แต่อยู่ในระดับนะครับที่มีพลังระดับไหนอันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องมารอดูโอเค ทางด้านฝั่งไคโดก็น่าจะพูดครบแล้วแหละครับกับโหมดเอาจริงของเขาในร่างไฮบริดนะครับของทางด้านไคโดในการที่เขานั้นนะครับจะจัดการนะครับกับเหล่า สิบเอ็ดซุปเปอร์โนวาที่บังอาจมาแหยมนะครับในการต่อกรกับเขาถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงทางด้านเจ๊บิ๊กมัมนะครับมากผัวมากลูกกันบ้างดีกว่านะครับที่ถึงแม้ว่าเจ๊แกนั้นในภาควาโนะแห่งนี้นะครับจะโดนแกงบ่อยเลยนะครับจากอาจารย์โอดานะครับหมายถึงว่าอาจารย์โอดานั้นมักจะเขียนบทกลั่นแกล้งนะครับทางด้านของบิ๊กมัมบ่อยครั้งเลย แต่ทางด้านบิ๊กมัมนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับคือเห็นได้เลยนะครับจากการที่เธอนั้นทำการปะทะกับทางด้านมัลโก้ก็จัดการมัลโก้ได้นะครับเพียงแค่แป๊บเดียวก็สามารถจัดการได้แล้ว แต่จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกครับพลังระดับจักรพรรดินั้นมันควรจะแข็งแกร่งระดับนี้ ซึ่งบิ๊กมัมในตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้เห็นโหมดเอาจริงของเจ๊แกเลย ซึ่งที่ผมหมายถึงนะครับก็คือโหมดเอาจริงในตอนที่เจ๊แกนั้นยังมีสติอยู่นะครับก่อนหน้านี้นั้นในภาคโฮเค้กนะครับเราเห็นว่าบิ๊กมัมในโหมดที่ว่าแบบคลั่งสุดๆ หรือโหมดนะครับที่หมดสตินะครับพลังมหาศาลแบบโคตรสุดๆเลย ซึ่งขนาดอยู่ในสภาวะนะครับที่ไม่สามารถปกป้องหรือป้องกันตัวเองได้นะครับยังแข็งแกร่งแบบสุดๆถ้าหากบิ๊กมัมนะครับในภาควาโนะแห่งนี้นะครับในโหมดเอาจริงของเธอ ไม่ว่าที่เธอนั้นนะครับจะใช้ซุดของเธอนะครับหรือโพมีทีอุสก็แล้วแต่ หรือจะใช้ดาบนะครับของเธอนะครับในการต่อกรกับกลุ่มหมวกฟางหรือว่าพรรคพวกนะครับซุปเปอร์โนวาทั้งหลาย คงจะได้เห็นโหมดเอาจริงของบิ๊กมัมมากกว่านี้ และก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าพลังผลปีศาจของบิ๊กมัมนั้นที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นพลังผลปีศาจที่แบบว่าถ้าคนอื่นกลัวแล้ว ก็จะยิ่งนะครับนำชีวิตเนี่ยไปเสี่ยงด้วยใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าคนระดับสี่จักรพรรดิแล้ว มันต้องมีอะไรนะครับที่มันมากกว่านี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วของเธอ หรือจะเป็นฮาคิเกราะฮาคิสังเกตฮาคิราชันก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีครบแล้วก็เพียบพร้อมด้วยทางด้านบิ๊กมัมในตอนนี้นั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อาจารย์โอดะยังพยายามปกปิดแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่หลังจากที่ไคโดนั้นเริ่มเอาจริงแล้วนะครับบิ๊กมัมก็ดูทีท่านะครับว่าจะเอาจริงด้วยเช่นกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นนะครับเธอเนี่ยอาจจะไม่เอาจริงสักเท่าไหร่แต่เมื่อถึงนะครับช็อตต้องเอาจริงๆหรือช็อตไหนนะครับที่เป็นช็อตที่แบบว่าต้องแบบควรจริงจังแล้วแหละเจ๊แกนะครับก็ทำได้ดีเสมอไม่ว่าจะเป็นการเตือนนะครับทางด้านของไคโดให้ทำการหลบนะครับการโจมตีของทางด้านของโซโลนะครับก็คิดดูแล้วกันว่าเจ๊แกยังรู้เลยแหละครับว่าการโจมตีของโซโลนั้นไม่ธรรมดานะครับจึงทำให้เราจะได้เห็นโหมดการเอาจริงของทางด้านบิ๊กมัมแน่นอนนะครับหลังจากนี้นะครับซึ่งในตอนนี้ถึงแม้จะเป็นการตัดเข้าไปนะครับในการเห็นนะครับสภาพแวดล้อมข้างนอกนะครับหมายถึงว่าการต่อสู้กันของคนนู้นคนนี้ทีนะครับและคงจะมีการตัดกลับมาซึ่งอาจจะเป็นการตัดกลับมานะครับในสไตล์อาจารย์โอดานะครับก็คืออาจจะได้เห็นนะครับเหล่าบรรดาพรรคพวกของลูฟี่ในตอนนี้ลงไปนอนแต่ตุ๋ยแล้วจากการโจมตีนะครับทางด้านของบิ๊กมัมกับไคโดก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูอีกทีแต่แน่นอนแหละครับว่าศึกต่อจากนี้ไปนะครับจะได้เห็นโหมดการเอาจริงของเหล่าห้าจักรพรรดิแบบเต็มตัวไม่ว่าลูฟี่ของเรานั้นที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะเรียกฟื้นคืนชีพหรือเปล่าเอาเป็นว่าฟื้นขึ้นมานะครับจากการที่เขานั้นเหนื่อยล้าสุดๆนะครับก็คงจะเป็นการเอาจริงแบบสุดๆแล้วเพราะหนนี้หากไม่เอาจริงหรือเอาจริงได้ไม่เพียงพอนะครับก็คงจะไม่ดีพอในการต่อกรกับไคโดหรือว่าบิ๊กมัมและทางด้านของไคโดของเรานะครับหลังจากที่โดนส้นทีนนะครับมาอย่างยาวนานหนนี้แหละครับก็คงจะเป็นโหมดเอาจริงของเฮียไคโดของเราแล้วและคนสุดท้ายนะครับทางด้านของบิ๊กมัมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับถูกแกล้งมาโดยเสมอเลยเราคงจะได้เห็นโหมดเอาจริงของบิ๊กมัมด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมสำหรับโหมดเอาจริงของเหล่าห้าจักรพรรดิในเรื่องวันพีชที่ทำการต่อกรกันนะครับในศึกโอนิงะชิมะครั้งนี้ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับข้อมูลวันพีชบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผมจะพยายามนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องสถานการณ์ต่างๆตอบปัญหาต่างๆวันพีชด้วยแล้วก็จะมีคลิปข้อมูลวันพีชด้วยสลับกันนะครับเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้รับชมช่องของเรานะครับแบบจัดเต็มเลยและเหมือนเดิมนะครับว่าช่องผมอย่างที่ผมพูดไปเราจะทำคลิปแต่ละคลิปนั้นนะครับจะเน้นนะครับในการที่มีคนถามมาว่าอยากจะรับชมคลิปนี้นะคลิปนู้นนะและผมนะครับก็ตอบโจทย์ทุกท่านโดยการทำคลิปแบบนี้ให้ซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์แล้วก็จังหวะด้วยนะครับว่าจังหวะไหนนั้นจะทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยละกันอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะเพราะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ